จัดการซ่อมและเติมน้ำยาแอร์ตามสเปคนะครับ รถเปลี่ยนท่อน้ำยาแอร์มานะครับแล้วก็ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ แต่ไม่มั่นใจเรื่อง การทำระบบครับ นำมาให้ที่ร้านนะทางร้านตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนตัววาล์วฉีดน้ำยาแอร์ หนึ่งตัวนะแล้วก็เติมน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ให้ เดี๋ยวดูค่าการทำงานครับ ดูค่าการทำงานของระบบแอร์นะครับ ความร้อนระบบแอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ นะครับ ความเย็นในรถตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง องศา อุณหภูมิภายนอก สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ รถเปลี่ยนหน้าคลัตช์มานะฮะ อาการหน้าคลัตช์ไหม้แล้วก็ จัดการเปลี่ยนหน้าคลัตช์แล้วก็สายน้ำยาแอร์รั่วก็จัดการเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ เรียบร้อยนะครับ รถใช้งานมาแล้วนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ ความร้อนระบบแอร์ ไม่สูงมากนะครับ อยู่ที่สองร้อย เปิดพัดลม speed สามนะครับตัวนี้ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดหน้าหม้อน้ำให้นะครับ ช่วยการระบายแผงแอร์ด้วย รถเปลี่ยนหม้อน้ำมาใหม่นะฮะ ปิดจุกน้ำยาให้ครบทั้งสองตัวนะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติทั้งสองตัว เปิดพัดลม speed สามนะฮะในรถก็เย็นอยู่ สิบองศาสิบเอ็ดองศานะฮะ เข้ามานั่งในรถอุณหภูมิลงมา สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะฮะเมื่อกี้ สามสิบห้า ภายนอก ได้ความเย็นแล้วครับ ติดเครื่องเดินเบา ลองดูนะฮะความเย็นก็ลงมานะครับลงมา เก้าจุดแปด สิบ องศาเราวัดสองช่องเลยนะ วัดทั้งสองช่องเลย ตั้งนาฬิกาให้เรียบร้อยนะฮะสี่โมงเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะฮะ ความร้อนหม้อน้ำปกติ รถ Escape v6 นะครับ test กันกลางแดด เดินเบาความเย็นได้ แปดเก้า องศานะฮะ สิบ องศา รถเย็นพร้อมส่งงานครับ Ford Escape นะครับ เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติทุกอย่างนะฮะ ประกอบกันชนเรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกติครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน แผงแอร์ใหม่นะครับ แอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง แอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน เดี๋ยวเราจะใส่กระดูกงูให้นะฮะ เพราะว่าฉนวนที่เป็นกระดูกงูเนี่ย กรอบหายไปหมดแล้วนะ เหลือแต่สายไฟละนะฮะในรถเราเปิดซันรูฟไว้อยู่นะฮะ เก้าโมงเช้านะครับ วันนี้ ก็ในรถเย็นได้อยู่ หกจุดหนึ่ง องศา พัดลม speed สอง แอร์ตัดต่อปกติ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้ ยี่สิบสองจุดหก นะฮะ แอร์ตัดต่อนะฮะที่ ห้า องศา ก็เหมือนตอนที่เรา test กันเมื่อวาน รถเสร็จตั้งแต่วันอังคารตอนเย็นแล้วนะฮะ โทรแจ้งเจ้าของรถละ เผื่อวันพุธจะได้ใช้รถนะครับ เพราะว่าเชียงใหม่ก็ร้อนด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ร้อนสลับกัน แอร์ตัดที่ ห้าจุดแปด นะครับ ใช้ได้ ลงมาถึง ห้าจุดศูนย์ รถเข้าเปลี่ยนแผงแอร์นะครับล้างระบบ นะฮะตอนเลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติครับ เรียบร้อยนะครับ หุ้มกระดูกงูให้ละ นะฮะ เสียงการทำงานระบบต่างๆปกตินะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติ แอร์ตัดต่อปกติพัดลมทำงานปกติครับ Ford Escape รถเสร็จ แอร์เย็นเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ พอครับ แอร์เย็นตัดต่อปกตินะฮะ เทสการทำงานกันก่อน แอร์ตัดนะครับ คอมมีเสียงดังนะฮะแต่ถ่ายน้ำมันคอมให้แล้วนะฮะ จะได้เห็นทั้งรอบเดินเบาและรอบตอนเร่งเครื่องนะฮะว่าเสียงคอมเป็นยังไงแอร์ตัดต่อเป็นยังไงนะฮะ แอร์ตัดนะครับตอนนี้คอมทำงาน ความร้อนระบบแอร์ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แอร์ตัดนะฮะ รถเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่นะฮะคันนี้ แผงแอร์ใหม่ หม้อหม้อน้ำก็เพิ่งเปลี่ยนมานะฮะหม้อน้ำ ก็ ช่วงก่อนเคย สั่งแผงแอร์มาอยู่ล็อตหนึ่งนะฮะ เป็นตัวสีดำ ล็อตนั้นใช้แล้วมีปัญหานะฮะ ระบายความร้อนได้ไม่ดี พอคุยกับ ตัวแทนนำเข้าแล้วผลิตอะไร ก็ได้ แผงแอร์รุ่นนี้มานะฮะแผงแอร์รุ่นนี้มา เป็นสีขาว เป็นเนื้ออลูมิเนียมนะฮะ ถือว่าระบายความร้อนดีครับตัวนี้ พัดลมทำงานนะครับ ก็ทำงานทั้งสองตัวนะครับ ก็พาดูนู่นนี่นั่นตั้งนานนะครับ กว่าจะให้ดูความเย็น แอร์เดินเบาเย็นครับเย็นได้ ห้าจุดเจ็ด องศา แต่อยากให้ดูจุดอื่นก่อน นะฮะ เดินเบาแอร์เย็นครับ วันนั้นมา ถึงที่ร้านเปลี่ยน วาล์วหลอด แล้วก็เติมน้ำมันคอมแล้วแว็กเติมน้ำยาได้ความเย็นประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศาเดินเบานะฮะ วันนี้ล้างระบบ เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนไดเออร์ ถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ เปลี่ยนซิลคอม เดินเบาความเย็นลงมาได้ถึง ห้าหก องศาครับ แอร์ตัดต่อดีครับ เตรียมตัวประกอบ แผงพื้นนะฮะแล้วก็กันชน ชุดอะไหล่แอร์ของรถ Ford Escape v6 สามจุดศูนย์ นะครับ รถเพิ่งเปลี่ยนชุดคลัตช์คอมแอร์มานะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ นะครับสายน้ำยาแอร์ ดูสภาพคอมนี่อย่างเยิ้มเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะได้จัดการล้างทำความสะอาดเช็ครั่ว นะครับเปลี่ยนลูกยางโอลิงอะไรให้นะฮะเพราะดูเยิ้มอย่างเงี้ยนะฮะ สภาพคอม จะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม สภาพตู้แอร์นะครับ คือรถรุ่นนี้มันไม่มีกรองแอร์กรองฝุ่นอะไรนะฮะก็จะมีสภาพอย่างเงี้ยเจ้าของรถ ใช้รถก็ต้องรักษาความสะอาดภายในรถนิดนึงเนาะ ครับสภาพเดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะฮะ เนี่ย ผมให้ดูนิดนึง อ่า อันนี้เป็นหัวเช็ครั่วแบบพิเศษที่จะต้องมีหัวเช็ครั่วเฉพาะของมันเพราะมันไม่มีเกลียวนะฮะมันไม่มีเกลียวไม่มีอะไรให้นะฮะ อ่าโอเคนะครับ แผงแอร์นะฮะเดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะครับ ก็เป็นอะไรชุดที่เราถอดออกมาเรียบร้อยนะฮะถอดออกมาเรียบร้อย เห็นสภาพคอมเยิ้มเลยนะฮะเยิ้มเลย ถือว่าเป็นจุดที่ต้องสงสัยไว้ก่อนแล้วว่าอาจจะรั่วบริเวณคอม แต่ตู้ก็ต้องเช็ครั่วนะต้องลงน้ำก่อนถึงจะสรุปกันได้ครับ ชุดตู้แอร์ของ รถ Ford Escape v6 สามจุดศูนย์ นะฮะเดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดกันก่อนเนาะ ก่อนที่เอาไปเช็ครั่วไม่งั้น ฝุ่นมันก็จะดำๆน้ำจะสกปรกแต่เห็นแล้วนะเนี่ย ดูเห็น เห็นตู้มีคราบนะฮะเห็นไหม นี่คือคราบคราบน้ำมันเลอะๆของมันนะฮะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวล้างก่อนเนาะล้างแล้วก็ จะได้เตรียมตัว เช็ครั่วตอนนี้ฝุ่นมันเยอะนะฮะ Ford Escape สามจุดศูนย์ นะครับ พบปัญหาน้ำยาแอร์รั่ว ถอดเช็ครั่วทั้งระบบนะครับ เห็นชัดๆตอนนี้นะฮะคอมเพรสเซอร์รั่ว นะซีลคอมรั่วอย่างรุนแรง ซีลคอมรั่วอย่างรุนแรงนะครับตัวนี้ ตู้แอร์นะครับที่เห็นคราบเมื่อวาน น้ำมันเลอะๆที่แผง ไอ้พลาสติกเนาะ เปลือกพลาสติกนะฮะแผงเปลือกพลาสติก เปลือกตู้แอร์ วันนี้เช็ครั่วดู ยังไม่พบการรั่วซึมนะฮะ ยังไม่พบการรั่วซึม แต่มีคราบนะมีคราบ มีคราบน้ำมันนะฮะ เอาแผงเอาตู้ขึ้นก่อน อ่าจะได้ดูแผงแอร์ชัดๆนะครับ ส่วนของแผงแอร์นะครับ จากการยืนสังเกตการยืนดูตรงนี้นะฮะ ก็ ยังไม่มีคราบรั่วไม่มีฟองอากาศอะไรออกมานะฮะ เดี๋ยวคันนี้เราจะ ถอดเปลี่ยนซีลคอมนะฮะถอดเปลี่ยนซีลคอม รถเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์มานะ แล้วก็เจอปัญหาตอนนี้ซีลคอมรั่ว โอเคชัดเจนนะฮะเดี๋ยวเราจะถอดเปลี่ยนซีลคอม เดี๋ยวดูแกนมันก่อนนะแกนมันเป็นตามดไหมแกนมีปัญหาอะไรไหมนะ เปลี่ยนซีลละเช็ครั่วดูอีกทีนึงนะครับ ผ่าคอม จัดการล้างชิ้นส่วนภายใน ที่มีคราบน้ำมันดำๆทุกชิ้นนะครับล้างให้สะอาด ถึงจะประกอบ เปลี่ยนซีลคอม เปลี่ยนลูกยางโอลิงเสื้อคอม เพราะว่าน้ำมันดำวิ่งไปทั้งระบบ ในคอมเป็นจุดแรกต้องล้างให้สะอาดก่อน ไม่งั้น น้ำมันดำๆในคอมก็จะวิ่งเข้าสู่ระบบ จุดอื่น เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนซีลคอมนะครับตัวนี้ ซีลรั่วนะครับ เดี๋ยวเตรียมประกอบครับ จะได้เช็ครั่ว คอมแอร์นะครับหลังที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยเราเช็ครั่วแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดู ชุดซีลคอมนะฮะซีลคอมกับลูกยางโอลิง เซตนี้นะฮะตัวลูกยางโอลิงนี่ เสื้อคอม ตรงนี้นะฮะ ลูกยางวงวงดำๆแล้วก็ซีลคอมก็อยู่ ตรงแกนมันนะแกนซีล แกนซีล ก็เปลี่ยนยากไหมถ้า ช่างที่ทำกันบ่อยๆก็ไม่ยากนะฮะก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษมีตัว สวมแกนซีลด้วยเนาะ ถอดได้ไหมรื้อได้ไหมรื้อได้ แต่ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์พิเศษในการประกอบซิล มันก็เสี่ยงรั่ว และถ้าไม่มีความชำนาญ ยัดเข้าไปซิลปิ้น ซิลขาดก็ทิ้งกันไป นะฮะก็ตรงนี้มันเป็นความเสี่ยง นะ ต้องให้ เวลาซ่อมก็ถ้ามีเครื่องมือพิเศษมีความชำนาญ ก็สามารถผ่านงานไปได้ครับ เช็ครั่วคอมแอร์นะครับ หลังเปลี่ยนซิล เปลี่ยน O-ring เสื้อคอมให้เรียบร้อยนะฮะ ประกอบทุกอย่างเลย นะฮะ ยึดหน้าแกนซิลอะไรให้เรียบร้อยก่อน ลงทีเดียวนะฮะ เกิดขันน็อตเข้าไป ไปดึงแกนซิลไปล้างแกนซิลนะฮะ มีรั่วมีซึมขึ้นมาอีกยุ่ง ประกอบให้เรียบร้อยนะฮะไม่รั่วแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่รั่วแล้ว ล้างภายในให้เรียบร้อยนะฮะล้างภายในให้เรียบร้อยทุกอย่าง ทั้งตู้แอร์ทั้งคอมแอร์ พร้อมนะฮะอ่าพร้อมเรียบร้อย มีแผงแอร์อย่างเดียวที่ ล้างแล้วไม่สะอาดน้ำมันมันดำมากนะอ่า ตัวแผงแอร์ของรถ Ford Escape นะฮะ ช่าง ล้างภายในออกมาแล้วนะ ยังดำอยู่อะนะฮะ คือน้ำออกมาเนี่ยล้างไปหลายน้ำแล้วนะก็ยังดำอยู่นะ คือสภาพภายในมันไม่ไหวแล้วนะ ถ้าจะล้างต่อ ก็ จะเสียค่าน้ำยาล้างระบบเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใช้งานไปสักระยะ มันกลับมาดำอีกก็จะเสียหายอีกนะฮะเสียหายอีก วันนี้ในตู้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะแต่ในแผงอ่ะเราไม่ชัวร์นะครับไม่ผ่านนะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตแนะนำปรึกษาเจ้าของรถนะฮะ เพราะว่า ผมมีความเห็นว่าอยากให้เปลี่ยนเนาะเดี๋ยวเราปรึกษากันก่อนครับผม ชุดอะไหล่แอร์ของรถ Ford Escape สามจุดศูนย์ นะฮะ หลักๆเราเจอปัญหาคือน้ำยาแอร์รั่ว น้ำยาแอร์รั่วหมดเลย คือ รถมาเปลี่ยนวาล์วหลอดเนาะเปลี่ยนวาล์วหลอดไปเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อน อันนี้วาล์วหลอด ดำอย่างนี้เลยนะ อ่าดำอย่างนี้เลย คือรถคันนี้ เจอปัญหาหน้าคลัตช์เสีย หน้าคลัตช์เสียแล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าคลัตช์มาละ แล้วก็เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์เข้าออกคอมมาละ แล้วก็มีปัญหามาที่ร้านเราก็เปลี่ยนวาล์วหลอดให้นะ เปลี่ยนวาล์วหลอดให้ ติดเครื่องเติมน้ำยาอะไรให้เย็นปกติเรียบร้อย ใช้งานได้ประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆเนี่ย แอร์ไม่เย็น กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเจอปัญหาไม่มีน้ำยาในระบบเลยนะฮะ ก็ถอดคอมแอร์ถอดแผงแอร์ถอดตู้แอร์ออกเช็ครั่วนะเช็ครั่ว ปรากฏว่าเจอซีลคอมรั่ว ซีลคอมรั่วก็จัดการเปลี่ยนซีลคอมนะครับ อ่าอันนี้คือชุดซีลคอมกับลูกยาง O-ring เสื้อคอม แต่ปัญหาตามมาคือเราเจอภายในคอมน้ำมันดำมากเลยนะฮะ น้ำมันดำมาก เราก็ต้องเพิ่มขั้นตอนการล้างระบบเข้ามาละ พอเพิ่มขั้นตอนการล้างระบบ พยายามพยายามละล้างภายในแผง แต่มันไม่สะอาด อันนี้น้ำน้ำยาที่ล้างในแผงมาประมาณห้ารอบดำอยู่ ก็สรุปแนะนำว่าเราต้องเปลี่ยนแผงนะ เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์ลูกดำๆเนี่ยนะฮะ ขวามือตัวเนี้ยนะฮะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ เปลี่ยนใหม่ สรุปเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ เปลี่ยนวาล์วใหม่นะ วาล์วใหม่เลย เพราะนั้นมันดำแล้วนะฮะ นะ ตัวนั้นดำแล้วนะ ของใหม่เขาจะขาวๆแบบนี้นะ แบบตัวข้างล่างนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์นะ เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์ เพราะระบบมันดำนะ ระบบมันดำมาก อันนี้ก็เป็นชุดอะไหล่ที่เราจัดให้นะครับสำหรับ Ford Escape เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือแล้วนะฮะ พอแจ้งเจ้าของรถเรียบร้อย อนุมัติงบในงานซ่อม เลือกชุดไหนก็เราก็จัดการตามชุดนั้นครับ คันนี้ไปเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์มาแล้วนะฮะ เราก็ล้างภายในระบบให้เรียบร้อยนะครับ น้ำยาแอร์ที่เข้าคอม ล้างภายในระบบเรียบร้อยนะฮะ ภายในก็เปลี่ยนหัวสอนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะแป๊บเส้นนี้ก็ล้างให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ดูภายใน อ่าแบบเนี้ย ลูกลูกลูกใหญ่ๆแบบนี้ที่เราเห็นนะเนี่ยลูกใหญ่ๆแบบเนี้ยพอผ่าออกมานะ พอผ่าออกมาก็จะมีตัวกรองอยู่ข้างในนิดเดียวแบบเนี้ยนะฮะนะฮะอันนี้เราผ่าออกมาแล้วนะอ่าเราผ่าออกมาเลยผ่าออกมาเลยนะฮะก็ให้ดูนะว่าภายในเห็นลูกมันใหญ่ๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็มีตัวถุงกรองอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะนะครับ เดินเบาแอร์เย็นครับ วันนั้นมา ถึงที่ร้านเปลี่ยน วาล์วหลอด แล้วก็เติมน้ำมันคอมแล้วแว็กเติมน้ำยาได้ความเย็นประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศาเดินเบานะฮะ Ford Escape นะครับ เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งงาน